สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมความงดงามของพืชจิ๋วๆในกระถางเล็กๆนะคะ ที่ตลาดประชารัฐของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้จะเปิดจำหน่ายทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะ และในวันนี้นะคะเราจะไปอีกมุมหนึ่งของตลาดค่ะ เพื่อไปเยี่ยมชมกระบองเพชรหรือที่เรียกกันว่าแคคตัสนั่นเองค่ะ แคคตัสหรือกระบองเพชรเป็นต้นไม้ยืนต้นที่นิยมปลูกประดับในอาคารหรือที่โล่งแจ้ง เนื่องจากมีลำต้นเป็นเหลี่ยมหรือกลีบแปลกตา อีกทั้งยังออกดอกหลากสีสวยงาม รวมถึงเป็นไม้ที่ทนต่อความแห้งแล้งได้ดี สามารถปลูกได้ในทุกดินนะคะ และวางประดับได้ในทุกๆสถานที่ค่ะ กระบองเพชรมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ก่อนจะแพร่กระจายเข้าสู่แอฟริกา และแพร่กระจายไปทั่วโลก ด้วยการนิยมในการปลูกเป็นไม้ประดับ ซึ่งพันธุ์ดั้งเดิมพบได้ในพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้ง ก่อนที่จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ปลูก และสามารถเติบโตได้ในสภาพร้อนชื้น สันนิษฐานกันว่ากระบองเพชรหรือแคคตัส เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคเอ่อ เทอร์เทียรี่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าในยุคนั้นกระบองเพชรน่าจะมีลำต้นแบบที่มีกิ่งและมีใบปกคลุมทั่ว ในยุคต่อมาสภาพอากาศโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง และเกิดเป็นเทือกเขาขึ้นตามไหล่ทวีปทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ทำให้ลมและฝนไม่สามารถพัดผ่านเทือกเขามายังฝั่งตะวันออกได้ ทำให้พื้นที่อีกฝั่งเกิดความแห้งแล้ง กลายเป็นทะเลทราย ในเวลาต่อมาจนทำให้พันธุ์พืชล้มตาย และบางสายพันธุ์วิวัฒนาการลำต้น เพื่อให้อยู่รอดในสภาพทะเลทรายได้ โดยเฉพาะกระบองเพชรที่ลดรูปลำต้นให้มีขนาดเล็กทั้งเรียวสูง หรือกลมเตี้ย ส่วนรากหยั่งตื้น เพื่อดูดเก็บน้ำจากอากาศได้ รวมถึงลดรูปจากใบกลายเป็นหนาม เพื่อลดการคายน้ำ และเก็บกักน้ำในลำต้น จนทำให้ลำต้นมีลักษณะอวบน้ำมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยเรารู้จักกระบองเพชรบางสายพันธุ์มานานแล้ว อาทิเช่น เสมาและโบตัน และเรียกเป็นกระบองเพชรพันหนึ่งเช่นกัน เพราะมีลักษณะลำต้นสูงยาว ลำต้นมีหนามปกคลุม รวมถึงกระบองเพชรสายพันธุ์ที่รับประทานผลที่เรารู้จักกันก็คือแก้วมังกรค่ะ จากกระบองเพชรต้นใหญ่ๆนะคะ ที่ปลูกในที่โล่งแจ้งนะคะ เมื่อนำมาปลูกในกระถางเล็กๆ พื้นที่จำกัดก็กลายเป็นกระบองเพชรหรือแคคตัสจิ๋ว ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายของคนไทยในยุคนี้ค่ะ ซึ่งราคาของแคคตัสที่ตลาดประชารัฐแห่งนี้นะคะ จะมีราคาตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะคะ ราคาสูงที่สุดของเจ้านี้นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์การระบาดของโรคที่เรารู้จักกันดีนะคะ ยังไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้คนก็หันมาเลี้ยงแคคตัสกันมากขึ้น เพราะการเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้ผ่อนคลาย และเป็นการใช้ประโยชน์ในเวลาว่างได้เป็นอย่างดีค่ะ มานั่งดูความเจริญเติบโตของเขาตั้งแต่ต้นเล็กๆ จนเขาเติบโตขึ้นนะคะ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอขอบคุณมากๆค่ะ และขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ